โอ้โหเจอของปะ
ไม่ได้
ทำไมมันหาของยากแบบนี้เนี่ย
หายากมากเลยแม่ อะไรอ่ะ
นี่หมายนี่เขาให้มาหาของแต่งบ้านนี่มาแดกอะไรเนี่ย
ก็ฉันหิวอ่ะ
แม่ซื้อมาจะใส่นี่
ก็นี่ไง
โอ้โห ถ้าเป็นงูนี่โดนฉกตายไปแล้วเนี่ย
อืม
เออเดี๋ยวเอามากินมึงดิทำไมมึงซื้อมาเยอะจังวะไอ้ใหม่ เฮ้ย
หยุดไออาร์ตมึงนี่ตลกแดกตลอดเลยนะอยากกินไปซื้อเองนู่นไป
คนตุ๋ยมันหวงของกินไปซื้อกินเองก็ได้แม่ไป
โอ้
เออไปสั่งกันเลยพวกแก ยิ่งตอนเนี้ยเขามีเมนูใหม่ออกมาด้วยนะจ๊ะ
ไปดิ เมนูใหม่ Subway Triple Pepper Chicken ไก่เนื้อแน่นแทรกด้วยพริกไทยสามสี พร้อมเสิร์ฟคู่กับเชดดาร์ชีสและความสดใหม่ของวัตถุดิบในแบบฉบับของ Subway มาอร่อยกันได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ โปรโมชั่นพิเศษเปิดตัวเมนูใหม่ขนาด หก นิ้วเพียง เก้าสิบเก้า บาทจากปกติ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท และแบบ footlong เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยสามสิบเก้า บาท และยังมีปาร์ตี้เซ็ต สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากปกติ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท อิ่มแบบจุกๆ ยกแก๊งไปเลยจ่ายราคาเดียวคุ้มมาก มาพร้อมกินฟินไปกับความอร่อยที่ Subway ได้ทุกสาขาแล้วนะครับ